โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้อง ทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel อีกคือเก่าคือเดิมเนาะหมอนี่ก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนาก็คือว่ามาทางบ้านขอนแต้พ่อแม่พี่น้องเอ่ยเนาะก็มีทาง FC เพิ่นได้ ให้มาถ่ายทำและก็ขึ้นกะโอนเงินมาให้ซื้อข้าวต้มขนมเนาะมาผากน้องสาวลูกสาวลำพรกับบ่ฮู้ว่าน้องหยังเนาะสาววาดกับบริถามที่ขึ้น ที่ปากขึ้นเป็นบ่สมบูรณ์นะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยมาถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่ามาตามที่อ้ายขึ้นว่าอยากให้มาถ่ายทำมาสั่นแบบเบิ่งน่าสงสารเอ็นดูขึ้นบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับครอบครัวของเพิ่น ก็ขอบคุณขอบคุณที่ สงสารแม่ตาครอบครัวของเพิ่นเนาะเป็นกำลังใจให้สาวลำพรนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อ ก็ให้กำลังใจกันไปเนาะชีวิตคนเฮามันก็เดือเกิดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แล้วแต่บุญวาสนาของไผของมันเนาะเรื่องนี้ก็ โดยก่อนอื่นจะไปติดตามรับชมกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้สาววาสนาในเด้อให้กำลังใจสาววาสนานำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอากาศก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดแห้ง ฝนก็ยังบ่ตกเลยเนาะอยู่ทางใดเด้ฝนตกอยู่บ่เนาะ FC สาวาสคอมเมนต์มาเด่นนำในเด้อเนาะถ้าทางใดฝนตกเย็นๆเนาะ ทางนี้คือฮ้อนทีเด้เนาะ โดยป้าไปทักทายสบายดีขึ้นเลยอยู่ในตารางเฮือนตอนนี้ โดยสบายดีเด้
โอ้ยอ่ะสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
อเนาะ
สบายด
โดย
ได้มาหาทางน้องกันอีกแล้วเนาะที่สาวลำ
ี
แม่
พรเนาะ
โดย
อยู่เฮือนบ่มื้อนี้
แม่
อยู่เพื่อน
เออ
ฮึบะมากินนี่ก็
อู่เพิ่นบ่นี่
โอ้เพื่อน
หาสาวลำพรบ้านนี่ก็สาวลำพร
นี่นี่กับสาวลำพรเนาะ
เออมาหาสองสาวลำพร
สาวลำพรได้หลาย
สารพรใด
บ้านพีนเนาะ
โอ้ย
โอ้
ตอนนั้นยาง
โดยไปไม่ได้ไปทางใดบ่มันนี่นะ
ไปสอน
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 แม่น
สอนแนวบ่
เออ
โดย
ได้อยู่บ่จังได
ได้น้อยเดียว
ไปผู้เดียวบ่
อืมมันน้ำบกบ่บ่คือจังไดมันบ่มี
ไปผู้เดียว น้ำบกแบบที่บ่ได้
อ
อ๋อื
ม
มีอยู่บ่หมู่ไปสอนแถวนั้นกะ
มันบ่มีคนมีแต่คอยไปผู้เดียวแล้วจะบ่อย
อืม
บ่ได้ไปเจอใครบ่แดงไปสอน
ไปชอบ
ให้จะเอาเพิ่นจ้ะ
ไม่ให้เอื้อยเอา
อ๋อแม่ตู้ไปใช่ค่ะแม่แม่
เออ
ไปตู้ไปไปเมื่อนานจะไป
ของเจ้า
เมื่อนานแล้วไปน้ำจักเราไปใส่บ่จัก
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปเตยไข่มดแดงเนาะบ่ได้เนาะ
อืม
แม่นบ่ได้แล้วยานั่นละมือ
ยังอันนี่เฮ้อ
มันแดด
บ่
ใช่ลูก
เพิ่นคานได้อะเนาะ
แม่นทานได้
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
จะ
น้อง
มันป้อนบ่กิน
อ๋อเจ้าเองได้กินแต่บ่ก็แต่มาสอนน่ะ
ค่อยกินข้าวบ่แซ่บค่อยเมื่อยค่อยเป็น
เจ้าเป็นหยังคือแค่ข้าวบ่แซ่บเมื่อย
อื
เมื่อยนะ
ม
เมื่อยค่อยเมื่อย
อืม
บ่อยากเข้าอยากน้ำ
เมื่อยหาอยู่หากินนี่บ่
เอาขนมบ่ลูกเอาขนมบ่ อ่ะ
บ่ฮู้ว่าเมื่อยหยังก็เมื่อยเมื่อย
เขาก็มีขนมกระต้มขนมมาฝากเนาะสวัสดิ์สบัวเนาะอืมแต่เราก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดยก็มีทาง เพิ่นซื้อมาผากน้องเนาะ
ได้ซื้อขนมมาฝากอ่ะ
มาถ่ายทำเมืองแน่เพิ่นว่า
ได้นั่นอยู่บ่
แม่น ซื้อเครื่องมาฝาก
ได้ชักหืดชักยาอยู่บ่เมื่อย
บ่
เอานมพร้อม
อืมยันว่าชักหืดชักยาให้มีเหือมีแฮง
โดย
มีนมขนมนมเนยเนาะพอได้ให้น้องเพิ่นกิน
โดยอันขอบบุญ
แม่น
เพิ่นไปกินอยู่บ่นมแม่แต่ซอยนี่
ขอบคุณเพิ่นเด้อ เพิ่นยังบ่ได้กินจักเทื่อ
อื
อ๋อ
เพราะว่า
ม
อันเอื้อยชื่ออื่นกินน้ำเอื้อย
ก็ขอบใจอันทางอ้าย
อืม
ใหญ่ใจดีเนี่ยเนาะครับผมอัน
แม่น
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีให้แหละให้
โดย
เพิ่นที่ตนสงสารน้องหลานเนาะ
โดย
แม่นก็เลยซื้อมาฝากเพิ่น
โดย
มาฝากบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อจ้าธุให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
โดยให้ทางอ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
เหตุการณ์งานสิ่งใดก็ให้ขึ้นเจริญรุ่งเรืองเนาะ
โดย
แม่นหน้าที่การงานของเพิ่น
โดยทางนี้ก็บ่เป็นเว้า
โดย
บ่เป็นเว้าบ่เป็นว่า
ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะให้เพิ่นเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
โดยแม่น โดย
โดย
อืมคิดอ่าเงินในน้องทองไหลมาเนาะนอน
โดย
โดย
รับนอนรับอ่าให้ได้เงินหมื่นเงิน
นอนตื่นให้ได้เงินแสน
นอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ
โดยอันนี้ก็เว้าบ่
โดย
โดยให้ทางอ้ายเพิ่นอยู่
เป็นอันนี้
ขัดขัดของ
ดีมีแฮงเนาะ
บ่อย
ของๆเนาะ
โดย อ่าเพิ่นก็เลยซื้ออ่ะ
ได้
แกะกินบ่ลูกใส่เต้าบ่ เพิ่นก็กินบ่
ขึ้นดูขึ้นดูดอดบ่ได้ดอกเนาะ
กินขนม
เพิ่นยังกินนมยังซะ
แม่นขนมมาเพิ่นแล้วแม่ให้เอ้ย
เล็กตู้เย็น
บ่มีว่าขนมนั่นเสมอ
อืม ได้อยู่ตัวนี้ก็สิอ่อนเด้
อ๋อ
เพิ่นกินหมดเพิ่นเฮ็ดเอื้อยกินเพิ่นกินหมด
ได้อยู่ตัวนั้นข่อยหาซื้อบ่มีตัวอ่อนหน่อยๆเด้
ตัวนมมันเคยว่าซื้อขนมนมไม่เด้อนะบ่มีบ่
บ่มีบ่มี
อ๋อตัวนั้นน่ะจะแซ่บตัวนะนม
อืมขายแล้วเอ้ยขายแล้ว ขายได้บ่เด่นเป็นหูขายอ่ะนะ ได้เบิ่งเขาสิเบิ่งบ่
นี่บ่
บ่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 
แต่อันบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูกสาวเจ้าน่ะมึง
ก็เจ้าผักรถเติบเลย
หึคือผักโดดแท้
อ้าวคือพักโดนแท้เด็กน้อยบ่ลืมหนังสือบ่นี่
บ่ฮู้นางนี่กินก็เจ้าผักจักในคู่นี่นะเขาก็บ่จัก
นี่ก็ลืมหนังสือเด้เนาะเถิง
อืม
แม่นเขาบ่เป็น
เกินก็ลืมเด้
คือ
เออ
ขาดเกินบ่เป็นจัก
โหดเหี้ยมจะน้อย
อ๋อ
เป็นเดือนสองเดือนเลยนะ
แบบ เรียนบ่สมบูรณ์นะเรียน
เออ
แม่นบ่สมบูรณ์
ในแบบขาดขาดเกินเกินๆเนาะ
แม่นจักอาจารย์เป็นอะไรถามบอกว่าอาจารย์ผัก
อืม
อืม
สงสัย
เพิ่นกินข้าวมิดแล้วบ่
กินข้าวเม็ดแล้ว
เรือผลิตโครงการยังบ่พอบ่
อืม บ่ได้หยำบ่ได้หยังให้เพิ่นเนาะ
ยำ
หยำแบบว่าเราป้อนเพิ่นเองเลย
โดยยำกันมีซี้นกับป้อนซี้นป้อนปลาสินะ
บ่ได้มุกบ่ได้หยัง
อืม นี่ขึ้นจะกินได้ขึ้นสั้นใช่ได้ค่ะ
ให้ดอกเพิ่นใหญ่ขึ้นเลยเด้
อืม
ขึ้นจะกินเป็นนะตัดผมให้ไผตัดให้ขึ้นนะ
จ้างเขาตัดให้วัน
อ่
อื
ห่านขาดน้อยๆนะ
า ตัดหลอนได้เนาะ
ม
นะ
<laughs>
สิบพันก็ตัด
อืม
โอ้
อืม
สิบพันบ่เนี่ย
สิพันผู้บ่
โดย
โอ้ยหน่อยละสิบพันเออ
อืม
เยอะ
แซ่บบ่ลูก เพิ่นจะกินทั้งนี้
โดย
อืม
โดย
แซ่บบ่ลูก
แต่บ่มีแขว
ยังมีเขียวยังบ่มีเขียวอมเอา
อันนี้กินได้หมด
แม่น
อืม เบิ่งขาคอเด้อ
ขึ้นกันยังท่านน่ะให้กินดอกนมแล้วแต่ซอยบ่จังได
ก็บ่เคยซื้อกินนะบ่
อ๋อถ้ามีก็กินเนาะ
บ่เคยซื้อโดย
อืมถ้ามีก็กินเห็นว่าเนาะ
โดย
กินน้ำเอื้อยแน่เนาะ
โดย
เห็นเอื้อยชื่อแล้วก็เอื้อยก็ให้ดูด <laughs>
แม่นก็ซื้อกระต้มกระต้มเอื้อกัน ยำให้กินตัวใดอ่อนเพิ่นก็จับเพิ่นกินเอง
อืม
เออ
เนาะ
อืม
ตัวใดอ่อนก็จับกิน
แม่น ตัวได้แกงแล้วเอื้อก็ยำยำป้อนที่ปาก
เออได้อยู่ดอกขนมตัวนี้ก็บ่สิเปื่อยละลายเด้นำละ
ให้เอา
อมไปอมมาก็ได้เนาะ
เจือเด้ หาซื้อตัวอ่อนผัดบ่มีเอ้าว่าจังว่า
แขวเพิ่นยังบ่ได้ออกบ่นะ
อืม เอาเล่มหนึง
อืม
อืม
อันนี้ดิ
อุ้ยตี
เออ
<laughs> แม่ก็ตีแท้
ออกริมหนึ่งเนาะ
เนาะ
เขียวขึ้นก็สิออกเวงเวงเพพายออกด้วยเนาะ
โดย
สมมติว่าผ่าตัดนี่ก็สิมันเขียวขึ้นก็สิป่งอยู่บ่เนาะคือจังไดบ่มีเหงือกได้บ่เนาะ
อืม
มีสิบ่
สมมติว่า
แซ่บบ่
คำไปยิบพาคำไปยิบนะ
ก็มีทอนอยู่นำมันนี่แหล้วเนาะตามข้างตามหยังเฮาแหละ
เออหลานแม่กินเนาะหลานแม่กินให้กินลูกหลานกิน
นี่ก็มีแต่เอาเนื้อหนังเฮาต่อ
จ้ะ
นอกจากว่าแต่
ใส่กัน
เออนั่นนั่นนั่นนะ
ขึ้นยังน้อยกว่านี้เนาะเกิดมาเลย ให้หมอค่ะมีเงินเนาะให้หมอขึ้นทำการอันยิบท่านอย่างเลยจะว่า สมบูรณ์ด้วยไปจังเนาะแต่
บ่ต้อง
แม่น
ตอนนี้ขึ้นกันใหญ่เลยบัดนี้
ต้องรอให้เพิ่นใหญ่กว่านี้พู้นเนาะ
ใหญ่กว่านี้
ยันว่า
ย่านมาวันนั้น
บ่ให้เพิ่นแบบว่า เพิ่นใหญ่กว่านี้พู้นแหละ เพราะว่าเพิ่นเจ็บแบบยันเพิ่นไห้เด้เพิ่นไห้อิหยัง
อืม
อืม
เด็กน้อยยังน้อยอยู่
จ้ะ จ้ะ
ยายยายยายเหรอ
ถ้าว่าเพิ่นใหญ่กว่านี้ยังว่าเพิ่นอดหัวอดหยังได้เวลาไปหยิบ
ตอนเจ้าท้องตอนเจ้าถือผ้าน่ะแบบว่า
เฮาหยิบ
ได้ไปอันเอ็กโกเอ็กโกเบิ่งบ่
ไปไอโกก็ไปไปผักทองก็ไป
แล้วก็ฮู้ว่าบัดนี้ว่าลูกสิเป็นแบบนี้
บ่ฮู้เพิ่นบ่ได้เว้าให้ฟัง
เอ็กโกแบบใดเอ็กโกในใช้ในห้องหมอบ่
หมอ
แม่นแม่น
หาเดเจ้าบ่ได้เอ็กโกในอาณาคลินิก
ถ้าคลินิกกันแบบ
แม่นถ้าคลินิกสิเห็น
เพราะว่ามันเป็นซีมิติเด้คลินิกแล้วเพิ่นสิเห็นคักเด้
มา
คลินิกกับไอโกห้องหมอกับไอโก
หาก
แต่เพิ่
คลินิกจะไป
บ่เห็น
นเพิ่น
คลินิกตัวใด
เพิ่นบ่บอก
เออปกติต้องเห็นเนาะสวัสดเนาะ
เพิ่นบ่บอก
ปกติ
บางเทื่อเพิ่นเห็นก็มีแต่ว่าเพิ่นบ่บอก
ผิดปกติอย่าเพิ่นบอกเลยเด้
บ่บ่เพิ่นต้องบอกเพิ่นต้องบอกอยู่แล้ว
บ่
เพิ่นต้องบอกว่าเพิ่นบ่บอกได้
ลูกเป็นแบบไรแบบไรเนาะบ่สมบูรณ์บ่สมบูรณ์อะไรเพิ่นบอกเด้
อืมเพิ่นก็ต้องบอก
นี่ว่าบ่เห็น
บางคน บางเทื่อนี่ถ้าว่าลูกบ่สมบูรณ์หรือว่าขออนุญาตเนาะบางเทื่อเพิ่นก็ให้ออกเนาะ
โดย บางทีมันแบบ
อืมบางเทื่อบ่
เพิ่นเบิ่ง
บ่ครบสามสิบสองแบบซี้หั้นนะบ่ขออนุญาตนำเนาะ
แม่นอยู่ ย่านบ่เห็นแต่คำเห็นเพิ่นจะนั่นแหละเนาะ
ไปละ อยากข้อยก็ไปสองเทื่อสามเทื่อ
อืม อืมก็เอ็กโกเห็นเจ้าก็เห็นรูปพวกนี้บ่แต่เอ็ก
คือ
แม่นก็ก็ไอโกก็เจ้าก็เบิ่งให้เขาก็ไอโกเบิ่ง
โกนะ เจ้าก็เอิ้นคือกันกับเพิ่น
น้อยเขาก็ว่าผู้ชายผู้ชายเขาก็ว่าผู้ชาย
มีแต่เบิ่งเพศเบิ่งหยังซื่อเนาะ
อืม
แม่นเขาว่าผู้ชาย
อืมเดี๋ยวเพิ่นเชื่องหน้าไว้บ่
เป็นนี่ได้พอเพิ่น
เพิ่นก็ว่าแข็งแรงดี
ติดต่อมา
บางทีเพิ่นเอามือวางหน้าวางหยังไว้ก็บ่เห็น
เพิ่นว่า สมอย
สมอย
โดย
อืม
อืม
แต่กับผู้ชายแม่นเป๊ะผู้ชายนะ
โดย
อืมอืม
แต่ว่าหากบ่เห็นแต่ว่าตรงนี้เนาะบางทีแต่
แม่นเพิ่นก็ว่าแข็งแรงเพิ่นว่า
มันคืออาจจะ
อ๋ออาจจะอยู่ใน
แข็งแรง
ดีหน้าแม่น
ท้องอาจจะบ่เห็นเนาะมันเพราะว่าบางเทื่อ
แบบดีหน้าดีตาเนาะ
แม่นอยู่
โดย
อืม
อืม
กินลูกหลานกินกิน
<laughs>
อืม
แก้
ก็สิใหญ่เลยเด้ใหญ่ไปสักหน่อยก็สำบายดอก
ใครดอกเพิ่นฮู้ได้เด้
อืม
การเลยอื้อ
อยู่นำไผก็อยู่
อยู่เอื้อยเอื้อยเฮ็ดตกติเตียงแต่หันก็ย่านคิดอยู่ได้ไปหันไปนี่
เอ้า
อืม
ย่านเอื้อยเฮ็ดตกที่เฮือน
อืม
อืม
เยอะกันยังน้อยอยู่ยังบ่ค่อยกุ้มเนาะ
เฮ็ดตกที่เตียงนี่หัวซักที่กกเสา
เอ้าเพิ่
อืม
สมองเคลื่อนมาได้แล้วลูก
นก็ยังน้อยเนาะ
ตกที่กกเสา
เคยได้กินได้จังเบิดอันนึงนะ ไปสอนแนวก็ไปเพิ่งยอกแยกผู้เดียวบ่ฮ้อนแดดบ่ย่านมันหยังบ่แบบ
อืม
แดดแดดกับไปนะจะ
ใด
บางเถื่อก็โฮมไว้แล้วก็ได้สิบได้เช้าแล้วก็บางเถื่อก็เขามาเก็บค่าไผ่ก็โฮมได้ก็ได้สี่สิบพัน
อืมเขึ้นมา
เขามาเก็บค่าไผ่ก็ให้ค่าไผ่
อืม
ค่าไฟเถอะก็ได้นุ่มลูกบ่ได้ซ้ำมัน
บ่ได้ซ้ำ
โทรศัพท์
อืม
โฮมบ่ทันได้
เจ้าก็มีอยู่บ่โทรศัพท์เจ้านะ
ข้อยบ่มี
บ่มีโทรศัพท์
บ่
อืม คิดว่ามีโทรศัพท์บ่มีเนาะ
อืม
ตั้งโต๊ะก็บ่มี
มีแต่โต๊ะธรรมดามือถือธรรมดา
โอ้มีตั้งโต๊ะมีแต่มือถือธรรมดา
อืม
โดย
เลย
อ๋อ
อืม
อืมอืมอืม
อีหยัง
เพราะว่าขึ้นกะสิแดะเนาะ
อืม
บ่มีเงินสิซื้อโทรโทรโทรศัพท์เนาะบ่จักสิไปทางใดก็เลยอยู่กับลูกกับหยังอยู่เป็นธรรมชาติดีดอกเนาะ
เนาะ อืม
โดย
อยู่บ่ได้ฮู้
แล้วครับ
เรียกบ้านการเมืองหยังบ่ได้ฮู้หยังเลยเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นฮู้ข่าวฮู้ข่าวหยังก็บ่ได้ฮู้จักหยังเลย
ไปใจก็บ่ได้ไปกันไปช่อนก็ยังห่วงยันน้อง
อืม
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 ยันเอื้อเห็ดตกเฮือนตกเตียงตกหันตกนี้ยังคิดอยู่แต่ว่าไป
แม่เจ้าได้สา
โดย
แม่เจ้าได้
บางมือเราก็ไปแย่กับแดงทำไม
อื
เออ
อืม
ม
บ่ถ้าว่าเจ้าไปแล้วก็ให้ทั้งแม่อยู่ยันว่าลูกสาวเจ้าแบบยังน้อยโพดเด้
แม่เราเป็นคนมักไป
เราก็บ่อยากอยู่เพราะเราเนาะเราก็เอาหลานขึ้นกับ
อืม
เราก็หาพอเรา
เมื่อยนะสาวบัว
แล้ว
เด้เนาะ
ว่าแล้วก็เรา
เพิ่นสิบ่แค้นบ่น่ะ
มุนมัดเราว่าเอาเด็กหน่อยเรา
แบบ
มันแค้นบ่น่ะ
อืม
มา
บ่ได้แค้นบ่ปกติบ่
เอากินน้ำหลาย
แบบว่า ขึ้นเราก็เมื่อยเอาหลานแบบเมื่อยเมื่อยก็ไปไปดีกว่าไป
ใหญ่โพดบ่
โดย
จัก
เริ่มปากเข้าปากเลยใหญ่หลวดๆเนาะ
แม่นเอาออกไว้
แค้นบ่ลูก
ยันเพิ่นแค้น
แค้นออก
บ่บ่ว่าถ้ากินแล้วเออละลายละ
เมื่อยแล้วบ่เอออยากให้กินน้ำละลายแล้วออก
กินน้ำนะ
อ่ะ อยากนอนบ่
อืม
ฮะ
ยังหาก็ตื่น
เป็นกินน้ำซั่นแหละ
เออ
เวลากินน้ำมันต้องเอามือจับแบบนั้นบ่
ให้ดอกเพิ่นนั้น
มันฮ้อนมันกินดีเลยนะมดจองเต่าสาม
เพิ่นจับเองได้แหละเนาะ
จับจัดเอามือเข้าไป
เต่า
เออ
บ่เนาะโอ้
เลย
ดูดได้เลยสบาย
เราเราจับได้เด้
บีบ แล้วบีบเอามือเข้าไปแล้วบีบหัวนม
เอ
อื
อสร้างเป็น
เออ
ม
คือจักก็
แล้วบีบให้มันออกแห้งเด้
เออเราชินเนี่ยเด้บ่คือ
อืม
โดย
แบบว่าเฮามีแบบสมบูรณ์นะเฮาหลูดแบบ
โดย
อื
นั่นเอา
แล้วบีบเอา
ม
อืม
เออ
เพิ่นรู้จักความอยู่ได้
พุ่นอ่าเหยียด
โดย
อืม
แข้งเหยียดขาคือผู้ใหญ่แท้นี่
บอก
<laughs>
<laughs> เออ
อยู่ได้ก็ลูก จะไปใจก็ห่วงแต่ลูก
เนาะ
อืม
ยากแต่ลูก
อืม
อืม
น่ากับลูกเนาะ
โดย
ไปทางใดก็บ่ได้ เพิ่นก็เป็นตาสุสานนะเอ็นดูเพิ่นอยู่ดอกเนาะไปสอนแนวก็บ่มี
โดยนั่งดินั่งดิอ่ะ
ปิงนะบ่ได้เว้าได้ปิงอะเนาะ
อืม
บ่ให้เว้า
เอ้า
แนวบ่มีปิงหลายกว่า
ตัวน้อยตัวใหญ่
ป้า
จำทรงนิ้ว
อืม
โอ้
จำจับนิ้ว
ยมันบ่ได้จับบ่เจ้านะ
ปิงนั่นน่ะ
จับเขาก็เอาอันจะวิ่งข่อยทู่ๆแล้วเขาก็แล่น แล่นเขาก็ซ่อนต่อ
อืม
ทั้งย่านทั้งอยากได้เนาะ
แม่น
อืม บ่เยืองได้บ่ไหวเด้
อืม
ดื้อเด้อ
ปิง
อยู่ดีก็ลูก
ถ้าขึ้นได้จับหรือดึงออกก็หยาบเลยเนาะ
แม่นแม่นปิ้งหลาย
อืม ได้ฮอดบ่ลงได้ข่อย
อยู่นี่คือลูกจะหน่อยหนังจะหน่อยลูกอยู่นี่ลูก
ขึ้นก็จำเป็นเนาะก็ต้องลง
กินนอนเถอะขนมคาคอ
อืม
ถ้าบ่ไปก็สิได้โฮมหาก็ได้สี่สิบพันแค่ยังบ่ได้ฮอดร้อยบาทถ้าเป็นเงินก็กำลังได้ห้าสิบหกสิบบาท
เก็บกลับไป เขาเก็บกลับไป
หึ
เก็บค่าไฟ
อืม
เท่าใดก็หก
ค่าไฟนะเท่าไรค่าไฟนะ
ค่าไฟ สี่สิบปลาย
อ๋อ
โอ้
หกสาม
เออ
บ่จุบอีก
คือว่าแหละเนาะถ้าว่าเราใช้หลายก็เสียหลายกว่า
<laughs>
แม่น
หั้น
อืม
ที่นี่ก็ใส่ไดบ่ใส่
อืม
บางเทื่อก็มาแล้วก็ก็บ่โฮมมันบ่พอโฮมแบบจังก็ซื้อเป็นนัวจังก็ซื้อพริกจังก็ลูกว่าจะกินน้ำปั่นจะกินขนมสิบ่พอโฮมนี่นะ
ไดน้ำ
อื
เขาได้
อืม
ม
กินเนาะ
แม่นเดี๋ยวลูกว่าแม่อยากกินน้ำ
อืม
อยากกินน้ำปั่นฮ้อนเลย
อืม
จักหน้อยอีกขึ้นใหญ่ขึ้นมาอีกนี่ขึ้นเว้าเป็นกินเป็นกว่านี้เนาะเจ้าก็สิ
โฮมบ่ได้ แม่น
ยังอุกใจกว่านี้อีกเนาะ
แม่น
นอนก็
ว่า
มีคิดเดี๋ยวเราไปหาบ่ได้
บ่ได้ใช้แพมเพิร์สบ่
บ่ได้ใช้แพมเพิร์สตั้งแต่ผู้ใหญ่เพิ่นมาซอยปะแพมเพิร์สแต่ดนหั้นนะ
เออคือว่าแหละเราก็
อืม เพราะว่าบ่มีเงินซื้อเนาะ
อีกอย่างก็มันอากาศร้อนเลยเป็นหยังดอกเนาะ
อืมๆ
อืม
ปล่อยให้ขึ้นธรรมชาติของขึ้นซะเนาะ
ก็แพมเพิร์ส โดย
อืม
คันใช้ก็คือว่าแหละเนาะเราก็สิ
แพมเพิร์สแพมเพิร์สเพิ่นบ่ได้ใช้ โดย
บ่มีเงินซื้อนมเพิ่น
แม่น
แพมเพิร์สก็บ่ได้แม่นถูกๆเดี๋ยวนี้นะ แพงเนาะ
โดย
แม่น
นมก็แพงทุกอย่างแพงหมด
คือธรรมชาติเหนียวซักเนาะ
อืม
ซักต่อมันซักอะไร
แม่
เนาะลูก
วีเพิ่นฮ้อนแล้วก็ตื่นมาก็วี
ข้าวได้ฉันยังจักชอบเดี๋ยวนี้
อืมยังก็บ่หลายสี่ห้าสอบก็ขายซื้อนมลูกมื้อละกระสอบ
เออคือว่าแล้วเนาะบ่
อืม
ขายสอบหนึ่งได้ประมาณจักแสนสอบหนึ่งนี่
ขายก็บ่ บ่มีเงินซื้อ
สองแสน
อ๋อเข้าก็ได้ประมาณสองแสนเนาะก็ได้อยู่
อื ม
แม่น
นมกล่องลูกลูกกล่องหนึงเนาะกล่องปลายเนาะ
แม่นกล่องหนึ่งแสนห้าได้
อืม
กล่องหนึ่งแสนห้าได้กล่องเดียว
แต่เจ้าก็
อืม
ได้หัก
ลองซื้อนมจะซอยพร้อมแล้วแต่เราจำเป็นเราก็ใช้เนาะแต่ก็ซอย
โดย
ขายข้าวสอบหนึ่งได้ นมกล่องเดียว
โดย
ขลบขล่างบ่ได้ชวนน้องไปชวนหลาน
บ่บ่คุ้มเลยสมมุติว่ายามหน้าบ่คุ้มเฮ็ดได้บัดนี้
จักเลยหาคอกินนะ
หาขอเอาเนาะ
แม่นหาคอหายืมจะก็ยืม
อืม
อืม
แต่เขา
ให้
อืม
เกี่ยวเฮ็ด
ให้ลูกใหญ่
เขาเกี่ยวแล้วแล้วก็เขามีข้าวก็แทนเพิ่
ใหญ่ก่อนหน้าเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
นสินะยืมกินก่อน
เพราะว่าตอนนี้ก็ลูกยังน้อยเด้
อืม
จักสิไปหาไสอ้อยก็ช่วงนี้ก็
โดย แม่น
เจ้าเคยไปตัดอยู่บ่อ้อย
ไปตะกี้เดี๋ยวนี้มันบ่มีคนจ้างเนี่ยเขาจ้าง
เบิดแล้วบ่
อ๋อ
บ้านอื่นใช่บ่
จ้างไปทางอื่นเนาะส่วนหลายบ้านหนองเป็ดขึ้นไปเด้
โดย โดย
คำไปก็ขึ้นไปนอนอยู่พุ่นเลยขึ้นก็ไปหาไปหยังเจ้าก็ยากคือเก่าแหละบ่ได้ไปช่วงนี้
โดย คันเพิ่นไปตะกี้เพิ่นมาเอาเพิ่นไปหับไปส่งอันนี้ชะม้อยบ่เห็นช่องปีแล้วบ่เห็นเพิ่นมาเอาบ้านเพิ่นไป
อืม
อืม
เออ
ก็ได้บ่มีงานทำเนาะ
โดย
หาเงินยากอยู่แน่บ้านเรามีภาระหลายแห่งยากหลาย
แม่น แม่น
อืม
พออยู่แล้วก็อยู่ไปบ้านแถวนี้บัดเจริญอยู่ได้เนาะเพราะว่า
แต่คอได้ครับ
ไปทางใหญ่
มา
บ่เป็นหยังดอกได้บ่ได้บ่
ติดติดเหงือกลูกติดเหงือก
ติดเหงือก
ใหญ่โพดเนาะ
อืมไหนโพด
อืม บ่กินดอกบ่กินน้ำตาแตกน้ำตาแตนหิวเนาะมันหากินยาก
ให้
อืม
ลำบาก
นั่นเด้ ให้แม่เด้อยำให้กินเด้อ
ให้แม่ยำเอาเพราะว่าอัน
มาหลับมา
ทำเอา
นี้นะเด็กน้อยเราเป็นปากแหวกแล้วยำยากเนาะมันบ่คือคนอื่นก็บ่มีแขวนี่
เราบ่มีแขวเนาะ
ให้แม่ยำป้อน
อมไป
อืม
เอื้อยชื่อเอื้อยยำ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 แล้วก็ป้อน
นั่นแหละเพิ่นผอมเพิ่นจ่อยเพราะว่ากินบ่สมบูรณ์กินแบบ
อืม
โดยชง
ว่าบ่สะดวกเพิ่น
แม่น
จางๆเออ
กินยาก
ชงจางให้มันให้
อืม
นมก็ส่งจาง
มันได้ลายมือนะ
อื
กินข้าวกินน้ำก็ต้องกินยากยำยาก
ม กล่องหนึ่งได้จักเดือนนะ
โดย
โอ้ยโอ้ชาโบที่มันคงไม่ได้เชิงเดือน
โอ้ยกล้องหนึ่งมันจะฮอดจักเดือน
เอ้าเราชงจางเนาะ
อืมบ่ฮอด
ส่งจางก็บ่ฮอด
มันบ่ยัง
เดือน
เดือน
ฮอดทิศเดี๋ยวนี้นะ
บอกไปอืม
บ่ฮอดผิดบ่
แม่นเพิ่นกินดุเดี๋ยวเพิ่นใหญ่เพิ่นกินหลาย
แม่นอยู่เพราะว่าเพิ่นกินข้าวบ่ได้สะดวกแต่เพิ่น
อืม
ตกใจวัดข่อยกัน
กินนมเมาเนาะ
กล่องหนึงได้จักเดือนพุ่นวะ
โย่เนาะชงจางว่ะ
จางก็บ่แม่น
จ้ามันก็
บ่
ว่า
บ่
ฮอดเดือน
สีนั่นเนาะ
แม่นจางก็บ่ฮอดกว่า
อีกเนาะ
บ่ฮอด
โดย
อืม
ทิศ
แม่น
จางหลายก็ซ้ำบ่ได้กินนะเนาะจางหลายก็
แม่น
ก็คือเบิดนี่สิขายข้าวอีกบ่
โอ้
จางทำงานบ่จัก
ยังบ่ฮู้
จะสิหาแบบใดเนาะถ้าหาได้ก็บ่ได้ขายเนาะ
แม่น แม่น โดย
ถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากขายได้เดือนน้อยๆนึงน่ะ
แม่นอันนี้ก็จำเป็นที่แบบมันบ่ได้กินข้าวเดียวมันยังไห้สินะ
อืม
แต่ให้กินน้ำมันรู้จักได้มันเสือก็เฮายั่วให้กินอยู่แต่ว่าเฮายั่วหันยั่วนี่ให้มันกินเบียให้มันกินดุนมเลย
โอ้ โดย
แต่มันก็ให้เอาน้ำเอาน้ำมันก็ดูดดูดมันแกล้งทิ่ม
อืมอมยังลูกเอ้
มันรู้จักน้ำ
ยอมยังอย่าชัวอย่าอมอย่าอมอมอม
บ่อมลูกบ่อม
มีแกะนมนี่ให้เพิ่น
อืมเอานมน่ะต้องสอกไข่เต้าฮะ
ถอกใส่เต้าให้เพิ่นกิน
อืม
นุ่มไปซอยก็กินแล้วอันนั้นไป
อืม
เป็นว่ายืนท้องว่ะ
อืมบ่เป็นหยัง
ปกติสาวาสนาอัน ตะก้อนเนาะ
เลย
เอาน้ำใส่ เพราะว่ามันหวานโพดเด้นมแล้วแต่ซอยน่ะ
ใส่ได้หนึ่งเลย
ใส่น้ำครึ่งหนึงใส่นมครึ่งหนึงแบบนี้เด้
เลย
แบบนี้ก็ได้เอาน้ำกาวหัวเสือใส่มันจะบหวานเนาะ
เจ๊แทงยังนะ เจ๊แทงยัง
ฮะ
เขาดูดขึ้นดูดไล่บ่ขึ้นดูดบ่ได้
เจ๊แทงเฮ็ดหยังอะนะ
แท่งอัน
บ่จะจังจะเจาะรอดนี่จังขึ้นอันนั้นรถจะใช้ดูจะดูดเป็นใช่ปะ
บอกเขาสิใส่นี่
ขึ้นใส่แต่ขึ้นเจาะเอาขึ้นบ่มีมีด
แบบแบบ บ่
ใส่นี่
โอ้ย
นี่ที่นี่
เขาขี่ไปจะสิใครอัน ครบตัวนะบ่บ่เอาไว้ชนะบ่
อืม
เนี่ยนะอย่าออกง่าย เอออย่ามาแกะขางมันสิออกง่ายว่ะว่าสิเหี้ยนะคะ
ให้เพิ่นกินเบิ่งดูแซ่บบ่ข้นได้นี่
อืม
เข้มข้น
อืมต้น
บ่คือแม่โตเฮ็ด
อืมบานได้นี่นมแล้วแต่ซอยเนาะ
<laughs> คือแต่เก่าแล้วเนาะ
อืมมันก็บ่หวานแห้งดอก
จักช้อนนะชงให้เพิ่นปกติ
มันจะมีบ่วงซอง
อ่ะเต็มเที่ยงอ่ะ
ชองบ่วง
สองบ่วงต่อเต็มกล้อง
บางมือกับซองก็ไปกินดุลายกับ บ่วงเครื่อง
บ่วงครึ่งเออ
เออ
แล้วแต่เนาะ
เต็มเต้านี่บ่
แม่แต่น้ำก็เต็มเต้าเนี่ย
เออเอาลองลองกินจ้ะลูก
เออ
ไอ้กินเท่าไหร่
แต่ละมื้อละเว้นก็คิดบ่คิดอยู่บ่มีความสุขอยู่บ่แต่ละมื้อละเว้น ในใจเจ้านี่นะ
อืม
บ่ได้มีความสุขอย่างเลยเนาะ
บ่คิด
เอาลอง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 กินลองกินลองกินมึงดู
เลย
คิดได้สิ่งใดอย่าง
โอ้เวลาสิมากินนมแซ่บเด้มื้อนี้
แม่
มันเด้ดูต่อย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 เด
คิดหาเงินมาได้เลี้ยงลูก้นะจะทำลูกใหญ่
คือว่าอะไรเนาะเพิ่นเคยกินเนาะเฮาชง
เจ้าก็คิดอยู่บ่อยากสร้างครอบครัวใหม่ซั่นสิยังคิดอยู่บ่
คิดก็ยังเฮงมันคิดจักได้ได้บอกว่าถูก
อื
มัน
เออ
ม
มันยากคิดไปนั้นอิ่มไปเบื่อไปเนาะอังเทื่อกันเนาะ
แม่นแม่น
ยันเป็นคือเก่าบ่จังได
แม่นยันเป็นคือเก่าแล้วก็เฮาก็มีลูกน้อยนะยากอะก็ยังบ่คิดอยากได้
ผัว นะทั้งที่ผัวก็เคยอันนั้นเนาะเนาะ
ยังเคยบ่แห้งลูกเนาะ
แม่น
อืม
ก็บ่ติเพิ่นแหละเนาะ
บ่ตีดาวเนาะ
ย้านเด้ย้านจักเทื่อรถ
แม่น
เฮาท้องอีกรถป้าเข้าไปอีกก็ลำบากอีกแล้วเนาะ
แย่งอีกแล้วดิ
แม่น
แม่น ผู้นี้ก็กำลังสิใหญ่
อืม อืม
ถ้าป้าไปอีกก็คือว่าได้น้อยถ้าถ้าว่าเฮามีไร่นาตากล้าหลายยังว่าเฮ็ดข้าวหรือว่า
กินหลายนี่เอือกเผือกเผือกพยายามบ่
เฮ็ดก็ยากคือเก่าแหละสาวบัวขึ้นก็บ่มีไผ
ได้ข้าวหลาย
โดย
เนาะครอบครัวก็
อืม
โดย
ยากคือเก่ามีหน้าหลายก็
ยังมาขายข้าวซื้อนม
มันก็เพื่อสิได้ลงทุนก็บ่แม่นง่ายเฮ็ดก็ใส่เหือใส่แฮงเนาะ
แม่น บัดยามดำนาบัดไทยได้บ่เฮาแล่นไปดำนาเฮาแล่นเกี่ยวข้าวแน่สินะ
เพิ่นก็ยากเพราะเพิ่น
เออ
แม่น
สิว่าง่ายเรื่องง่าย
ยามนี้บ่เฮาบ่มีเวียกเฮ็ดนะ
มันก็ดีแต่เพิ่นมีเฮามีให้มีคนมีคนจ้างเนาะเฮาจะได้อาศัยชื่อนมเสียงให้ลูก
โดย แม่น
แม่นอยู่
เลี้ยงใครแน่ซั่นน่ะ
เพิ่น
แต่มื้อนี้ไป
อืม
ก็พอได้
ดำนารับจ้างมื้ออื่นดำนาเองสินะยังได้
อยากขออยากขอถามเนาะ ถ้าว่ามีอัน หนุ่ม ไทยมามักฮักนี่ แบบสิเอาเจ้าไปอยู่นำนี่
อยู่ไว้ว่า
สิไปบ่
ก็ลูกยังน้อยก็ยังคิดยังคิดบ่ได้
เออถ้าว่าเพิ่นมักนี่ไปอยู่นำกันนี่ไปบ่
บ้าคิดฮอดลูก
อ๋อลูกเอาไปนำ
เอาลูกก็เอาไปนำ
สมมติว่าขึ้นว่าเอาลูกมาอยู่นำมาเลี้ยงมาทำมาหากินอยู่พุ่นแบบนี้นี่เจ้าสิสละได้อยู่บ่
เฮาอยากมาบ้านพี่เฮาก็มาน่ะ
ยังบ่คิดตอนนี้แต่บ่ฮู้แต่
เออ
ขึ้นยังบ่คิดเนาะขึ้นว่าญาติแบบยังแบบ
แม่น
คือว่าเดี๋ยวเนาะเฮายังบ่ได้ร่มกันเด้
แม่น
คล้ายๆยังบ่ได้ร่วมกันแล้วก็บ่ได้คุยกันแล้วเพิ่นก็ยังบ่มั่นใจเนาะ
แม่น
ว่าสิไปตัดสินใจไปมันก็บ่ได้
อ่า
อือ
นอกจากคุยกันผูกพันจนปีสองปีเนาะจัง
แม่น
อื
สิตัดสินใจได้เนาะ
ม
โดย
เพราะว่า
ว่า
คนที่เฮาบ่เคยเห็นหน้าก็เพิ่นก็บ่สร้างอยากไปเนาะ
พอแล้วลูก
แม่นอยู่
อืม
คุยว่าเออฮักเจ้าจังซั่นจังซี่แต่ยังบ่มีความผูกพันขึ้นก็บ่มั่นใจบ่เชื่อใจก็ไปก็บ่ได้เนาะ
แม่นเพราะว่าเราก็เคยถูกแบบนี้มาแล้วเด้
เอ
แม่นอยู่
เราก็ยังบ่คิดนะ
อ
โดย
เราก็คิดเรื่องลูกเราแน่สินะ
อื
โดย
ม
เออเราอยากกินให้ฉันเพิ่นดาว
นะ
กินหลาย
เอือกลงเนาะหิวเนาะ
กินหลายแล้วเอือก
เออ
หิว ถ้าเราอยากอยู่หักแม่บ่ยอม
เป็นแน่
โอ๊ย
สู้ให้เรา
บ่แม่นตัวนี้สิ
มันสิ
ข้นกว่าเด้
มันคนกลัวแล้วกินแซ่บ
โดย
กินนั่นชาเพิ่นกินแตะกาวัดแม่วัดชงจางบัดนี้
บ่ได้ บ่ได้หายใจ
อืมกินจนบ่หายใจฮ่าๆกัน
กินหลายบ่ได้หายใจ
จนฮ่าๆแล้ววะ
กินหลายบ่ลูก
ใครอยู่ดอก เราใหญ่เราจะควมแต่เราเอามืออัดไว้เนาะ
แม่น
อ่ะอ่ะถ้าทางเฮาก็สิบ่
แม่น
ให้น้องขึ้นพักผ่อนเนาะขึ้นมา
รบกวนเนาะให้น้องแม่นพักผ่อน
เด้อ
แต่สอนเมื่อยพร้อมเนาะสาวลำพรกะ
ก่อน แม่นแม่นทางเฮาก็สิได้ขอตัวลาเมื่อเนาะ
สิให้ขึ้นเอาลูกขอตัวลำลากลับบ้านสักก่อนเนาะฮ้อนอากาศกันเนาะ
แม่น
แม่นฮ้อน
โดยให้อยู่ดีไม่แห้งได้อลูกเด้อ
เมื่อคืนบ่เว้า
อืม
โดย
ให้ใหญ่ไวๆเด้อคือน้ำตาคือใดนะน้ำตานะ
โดย
น้ำตาออกแล้วค่ะ
โดย
ขึ้น
โดยอ่ะโดยโดย โดย
โอ้
อ่ะอ่ะ
ขึ้นเป็นปกติน้ำตาขึ้นใดแบบนี้ตลอดปะ
บ่
น้ำตาขึ้นใดได้ข้างหนึ่ง
เออ บ่ได้เหือจนออกดูดนม
โดยโดยสบายด
อืมโดยโดยอาสีบายด
เนาะ
สบายดี
อ่าสบา
ี
โดยหลังจากได้โอ้ได้ร่วมกับเพื่อนแทบสาวาสนากะสิขอตัวลำดาสก่อนเนาะบัดนี้เนาะก็ขอบุญขอบคุณเด้อทางอ้ายจากฟังไทยใจดีเนาะเสื้อที่ไว้เนื้อเสื้อใจทีมงานของสาวาสนาเนาะที่ได้ซื้อกระต้มขนมมาผากน้องเพิ่นก็เลยแวะมาถ่ายทำเลยเนาะ
ยดี
เป็นกำลังใจให้ขึ้นอยู่ดีมีแฮงเนาะเหตุการณ์งานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้ออ้ายเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเนาะคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังเนาะให้สมหวังทั้งชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันการงานของเพิ่นนั่นแหละเนาะให้อยู่ดีมีแห้งให้มีการงานที่ดีเนาะมั่นคงโดย ขอบคุณขอบคุณเบอร์สุขุสุคนแหละที่ฮักแพงเนาะสวาสนาก็สิจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะเจอกันในคลิปหน้าน้องขึ้นกันสงสารนิดหน้าสงสารเอ็นดูอยู่เนาะน้องกัน สาวลำพรลูกสาวลำพรเนาะน้องแวงเฮาก็ได้สงสารกันอยู่ดอกขึ้นกะ กินข้าวกินน้ำกะลำบากน้ำบนกะตัวน้อยใหญ่บ่บ่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากินข้าวกะสีลำบากหน่อยน้อยนึงเนาะวุ่นวุ่นกินนั่นแหละเพราะว่าขึ้นบ่มีแขวเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสาวาก็สิขอตัวลำลากลับบ้านสะก่อนเด้อเนาะถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องไว้หมองนี้แหละเนาะจะได้ลำลาจะได้กล่าวคำว่าสบายดี